กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาพบกับช่อง ชายสตูดิโอ เนาะมื้อนี้ข้อยจะมาสอนทุกคนเบิ่งเลขบัญชีเนาะเพราะว่าข้อยก็เห็นหลายคอมเมนต์เนาะว่าอ้ายสอนอ่าเบิ่งเลขบัญชีแหน่เนาะอ่าก็เลยมื้อนี้สิได้มาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะอ่าก่อนอื่นก็เข้า BCEL ONE เลยเนาะกดเข้าไปเลยปึ๊บเออโอเค ตอนนี้เข้ามาฮอดแล้วเนาะ มันจะมีสองบัญชีเนาะของเราเนาะ ก็คือ Union Pay กับ One Cash นี่เนาะ บัญชีหลักเราคือตัวนี้เนาะ Union Pay นี่เนาะ เราจะกดเข้าไปตัวนี้เลยสำหรับผู้ใดที่บ่จื่อเลขบัญชีเนาะ อ่า กดเข้ามานี่แล้ว กดที่ข้อมูลบัตรเนาะ อ่า ที่ข้อยขีดไว้นี่ กดเข้าไปเลยเนาะข้อมูลบัตร มันจะเด้งมาหน้านี่เนาะ มันจะเด้งมารายละเอียดบัญชีและการตั้งค่าเนาะนี่ เลขบัญชีเรามันจะเห็นแต่ห้าตัวเนาะ แล้วก็สามตัวท้ายเนาะ มันจะปิด ปิดวางกลางไว้เนาะ อ่าก็แล้วก็ให้ทุกคนกดมาที่เลขบัญชีนี่เลยเนาะ กดชื่อเลขบัญชีนี่แหละมันจะเด้งไปเลยเนาะ อ่ากดชื่อบัญชีหลักเรานี่แหละอ่า มันจะเด้งมาแสดงเลขบัญชีเนาะ แล้วเราก็กดแสดงเลขบัญชีเลยเนาะ หลังจากที่นี่เนาะ นี่หลังจากที่กดมาแล้วมันจะให้ตอบคำถามสำหรับใครอยากตอบคำถามก็ตอบเอาก็ได้ แต่ว่าข้อยสิใช้สแกนนิ้วมือเนาะ เพื่อความสะดวกสำหรับผู้ที่อยากบ่มีสแกนนิ้วก็ตอบคำถามเอาเนาะ อ่าเราสแกนนิ้วมาแล้วมันจะเปิดเลขบัญชีเราบัดนี้เนาะนี่ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า สี่ แปดเนาะ ตัวนี้คือเลขบัญชีเราเนาะ อ่า ง่ายๆเนาะทุกคนสำหรับผู้ที่บ่จื่อเลขบัญชีเนาะ อ่า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็จบเพียงเท่านี้เนาะสำหรับผู้ที่สนใจเนาะบ่ถ้าบ่เข้าใจหยังก็คอมเมนต์เข้ามาใหม่ได้เนาะ หรือว่าข้อยสอนไวโพดบ่หรือแนวใดก็กดเบิ่งใหม่ได้เนาะ ก็ขอบใจทุกคนที่คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดติดตามมาตลอดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มาสอนให้แล้วเด้อจบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย